สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้มีเหรียญสวยๆจะมารีวิวให้ชมกัน หลายองค์ครับผม เหรียญแรกเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยออกวัดพันอ้นปี12ครับ พิธีปลุกเสกใหญ่นะครับผม โดยมีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกอาทิเช่นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋วัดสามงามและอีกหลายๆท่านครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมสภาพสวย เดิมๆ อักขระยันต์ชัดเจนครับ ด้านล่างวัดพันอ้นจังหวัดเชียงใหม่ปี12ดู รูเจาะหูเหรียญครับ ขอบตัดจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม องค์ที่สองพระสังกัจจายน์ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินปี53ครับ เป็นเนื้อโลหะกะไหลทองครับผม จัดสร้างในรูปแบบพิมพ์ลูกอมครับ เกจิดังเมืองลพบุรีครับผม พระแก้วมรกตเนื้อผงหยก วัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย ปี34จัดสร้างในวาระสมเด็จย่า90 พรรษานะครับผม จัดเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรายการครับผม ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จในพิธีปลุกเสกใหญ่ครับ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรเป็นประธานปลุกเสก วัดพระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย 2534 ผสมผงหยกนะครับผมรุ่นนี้ พระพุทธชินราช รุ่นสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ จัดสร้างโดยกองพลพัฒนาที่ 3 จัดเป็นเหรียญที่มีพิธีปลุกเสกดีพิธีครับผม รายละเอียดการแกะพิมพ์องค์หลวงพ่อสวยงามคมชัดมากครับ